ำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูกกว่าเติมเองครับ ต้องที่นี่เลยครับ Double P Shop บริการรับเติมเกมนะ ปลอดภัยไร้ refund แน่นอนครับร้านนี้ครับ ก็จะเปิดบริการ สิบ โมงถึงตีหนึ่งนะครับนี่ครับไม่ว่าจะเป็นเกม FC Mobile ที่เราเล่นประจำกันอยู่แล้ว หรือว่าเกมโทรศัพท์มือถือต่างๆนะมีมากมายหลายเกมครับสามารถทักสอบถามได้เลยครับที่เพจ Double P Shop นะครับหรือว่าไม่สะดวกทางเพจก็สามารถ add Line ไปที่ แอท ดับเบิล พี ตามนี้ได้เลยนะครับ add Line แอท ดับเบิล พี มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ จัดไปครับ Double P อ่ะสวัสดีครับอยู่ผมนะครับ NODRIGUEZ นะวันนี้เรามากับอุสมาน Dembele ครับนักเตะบัลลงดอร์ปีล่าสุดเลยครับ ซึ่งตัวนี้ค่อนข้างที่จะแพงมากถ้าไม่ได้เปิดได้ ออกตัวก่อนเลยว่ายังไม่ค่อยน่าซื้อเท่าไหร่ ผมว่าถ้ารอสัปดาห์ต่อไปถ้ามีแพ็คเข้ามาก็อาจจะถูกลงบ้างครับ แต่ตัวนี้เก่งครบเครื่องแน่นอนครับ ดูว่ายืน อาร์ ดับเบิลยู อาร์ เอ็ม เอส ที นะ skill move ห้าดาวพลังงานสี่ดาวครึ่งครับ เรื่อง skill ก็อัพ สอง สอง ส่วนอีกอันนึงผมว่าอัพอะไรก็ได้แล้วแต่เราแล้วกัน แล้วก็เรื่อง stat พลังตรงนี้ โอ้โห ดู speed ต้น speed ปลายครับ เกือบ สองร้อย นะ สับพุ่งแน่นอนตัวนี้ครับ ความคล่องตัวค่อนข้างที่จะสูงมากๆ จบสกอร์ก็คมครับ แล้วก็เรื่องของส่งส่งบอลก็ดีครับ แต่ความแข็งแกร่งอาจจะไม่ได้แข็งอะไรมากครับ อาจจะออกบางๆนะ แล้วก็เรื่องของ stamina นั่นแหละ เล่นอาจจะไม่ได้อยู่จบเกม แต่ก็ถือว่าเล่นได้ยาวอยู่นะ ก็เกือบจบอยู่ครับ แล้วก็เรื่องของ skill move เอ้ยไม่ใช่ skill move skill แฝง ก็ตัวนี้มีเลี้ยงเร็วเข้ามาด้วยครับ ซึ่งหายไปนาน skill เลี้ยงเร็วครับ ยิงปั่นยิงไกลเลี้ยงเร็ว ครบเครื่องอยู่ครับนี่ราคาก็ค่อนข้างจะแพงนะ ก็ถือว่าเก่งเลย ตัวนี้เล่นหน้าก็ได้ หน้าคู่ก็ได้ ริมเส้นฝั่งขวาได้ครับ แต่เสียดายมันไม่มีกลางรุกนะ แต่ก็จะเอาไปยืนก็ยืน ถ้าไม่ถ้าไม่ขัดเรื่องตำแหน่งไม่ตรงก็ผมว่าก็เล่นได้ครับสำหรับ Dembele นะ เดี๋ยวเล่นให้ดูครับว่า Dembele ตัวนี้คุ้มค่าขนาดไหนครับ แต่ผมบอกว่าราคานี้ยังไม่คุ้มครับ แพงไปหน่อย แพงไปหน่อย แพงไปเยอะเลยแหละไม่หน่อยครับ แต่ว่าเก่งอะเก่งแน่นอนครับ ไปดูกันครับ อ่าครับ เดี๋ยวเรามาดู Dembele ครับตัวนี้ คุ้มค่ากับราคาหรือเปล่าครับ แต่ว่าแพงจริง เพราะว่าด้วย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 ที่ว่าแพ็คมันไม่ได้มี Dembele เลยครับ มีไม่กี่แพ็คเองปะอาจจะต้องรอพฤหัสนี้ผมว่า Dembele จะถูกลงกว่านี้ค่อนข้างที่จะเยอะครับ แต่ณตอนนี้ก็ชอบก็จัดประหยัดทำไมครับ Dembele แต่ว่าถ้าพูดตรงๆนะตอนนี้ปีกขวา อาร์ ดับเบิลยู มีอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยครับ ผมว่า ก็เป็นอีกหนึ่งตัวก็คือจอร์จเบสครับ ไม่ว่าจะเล่น อาร์ ดับเบิลยู แอล ดับเบิลยู กลางรุกเล่นได้หมดเลยนะ แล้วแผนนี้มันเท้าสี่มันยิงได้ดีขึ้น และสับโคตรพุ่งจอร์จเบสผมบอกเลยนะ ก็ถือเป็นอีกหนึ่งตัวน่าสนใจ แต่ว่าวันนี้มากับ Dembele ครับ ดูก่อนความคล่องตัวของเขาครับ Dembele ดูเลาะมาแล้วอีลาสมาแล้วเข้าสายดูครับนี่ความผิวของ Dembele ไม่เป็นสองรองใครแน่นอนครับ Dembele ครับเล่น เอส ที ก็ได้ครับร่างนี้ครับ นี่ไงจุดเด่นจุดขายของเขาคือเรื่องของความคล่องตัวเรื่องของ speed อันจัดจ้านนะ เรื่องการเข้าปะทะอาจจะเป็น ไม่ได้เด่นเท่าไหร่ครับเพราะว่าค่อนข้างที่จะบางครับแล้วก็ stamina อาจจะไม่ได้อยู่จบครับแต่ยังไงก็ต้องเปลี่ยนอยู่ดีครับแต่ว่าตรงนี้มาดูต่อครับ แล้วบอลมาตรงนี้ก็เป็นล้ำหน้าแหละครับ ดูจังหวะ ดูจังหวะวิ่ง วิ่งโอ้ลืมลืมปรับตั้งค่านะ นี่ผมเล่นสี่สองหนึ่งสามนะเอามายืนขวาแบบจ๋าๆเลยนะ ดูครับ Dembele มาที่วีเอล่าครับวีเอล่ามาที่ Dembele Dembele คล้องมาขวาตรงนี้ก็ยังไม่ดีเท่าไหร่ครับแต่ว่าจะโดนย้อนมาที่โรดิโยโยกมาแล้วโรดิโยไหลขึ้นไม่ผ่านได้เหมือนกัน Dembele เล่นเร็วเข้ามาที่ซีดาน เปเล่ เปเล่จะไปยิงเองก็ไม่ได้ครับอยากให้ Dembele มากกว่าครับตรงนี้ซีดานก็ยังไม่ให้ครับ แล้วซีดานยังดึงอยู่ครับไหลออกมาที่วีล่าแล้วตูลามต่อกลับมาที่ Dembele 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 ความนิ่งความนิ่ง Dembele โอ้โห นี่เลยครับ ถือว่าจบอยู่แล้วครับตัวนี้ครับ ไม่มีได้ยังไงครับ Dembele บอลเตะบัลลงดอร์ครับล่าสุดเลยครับ โหดจัดจัด แต่แพง <laughs> แพงจัด หกพันเลยนะหกพันแล้วราคานิ่งนะหกพันเลยหกพันสามหกพันสองครับหนักอยู่ เอาไปต่อครับเปเล่ เปเล่สั่งให้วิ่งแล้วตรงนี้แล้วเป็นที่ซีดีซีดานเติมเข้ามาเองครับซีดีซีดานดึงรอ Dembele อยู่ตรงนี้แล้วยังได้อยู่ Dembele ไหลแล้วตรงนี้ที่วีล่าวีล่าตวัดมาที่ Dembele โอ้โหแฮตทริกไปแล้วครับตรงนี้ครับ โอ้โหนี่ครับเด็ดขาดครับธรรมดาจะจัดโหดจริงครับ Dembele นี่คนเดียวสาม เก่ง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 หลายคนอาจกังวลว่าพี่มันไม่เก่งเหรอพี่ อ่ะถ้าแบบสาระเลยพี่ว่าผมว่ามันก็แบบเก่งกว่าเดิมไหมก็เก่งกว่าเดิมแหละแต่ว่าตัวเก่า Dembele นั้นก็ยังเล่นได้นะ ก็ไม่ได้เก่งแบบไม่ได้แบบฉีกไปจากเดิมเยอะครับมันก็เป็นแนวนี้แต่หลังๆพลัง stat นักเตะมันเยอะขึ้นหมดละ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งตัวเลือกครับสำหรับ อาร์ ดับเบิลยู นะแต่ว่า patch นี้ มีจอร์จเบสเข้ามา ด้วยครับก็เป็นหนึ่งในตัวที่น่าเล่นเหมือนกันครับจอร์จเบส ห้าสี่ไม่ใช่ปัญหาใหญ่สำหรับ patch นี้ครับน่าเล่นน่าเล่น เดี๋ยวผมจะเล่นต่อไปตัวต่อไปเนี่ยจอร์จเบสเพราะผมมีอันเทดอยู่ หมดยุคเดม ยุคมาแป๊บเดียวแล้วครับ เอาตรงนี้สามศูนย์แล้วยังไม่มีวี่แววที่จะไปต่อครับ แล้วมาที่ยกมาที่ Dembele ยิงขวาก็ไม่ผ่านแล้วครับโอ้โหดูการ ตามช่องอ่ะแล้วเปลี่ยนแล้ว Dembele โอ้ อ่ะ มันเปลี่ยนออกแล้วครับเดี๋ยวเริ่มเกม
And that's exactly what we've got.
เล่นใหม่อีกเกมแล้วครับเกมเมื่อกี้มันเปลี่ยนเร็วไปหน่อยครับเพราะว่า
With you here on the sitting alongside me
เห็นปะ Dembele stamina มัน สี่จุดห้า พอเราไปปั้นมันเยอะปุ๊บมันหัวส้มปุ๊บ เอ ไอ มันเปลี่ยนให้เลย
Lives up
พอมันเปลี่ยนให้เลยก็มันไม่ได้เห็น Dembele แล้วอะเดี๋ยวเราเล่นตาอะไรกันไปไปกันต่อครับสำหรับตาใหม่เลยครับ
Here, anticipate a good game today and an atmosphere to match.
Dembele ตรงนี้
Certainly been buzzing in here ahead of kick-off.
เปิดตีครับ
Hopefully, we're not disappointed.
ปาดมาที่ซอนเฮงมินครับ ซอนยังวนย้อนกลับมาตรงนี้คริสเตียโนโรนัลโด โรนัลโดไหลมาแล้วจะปาดหรือปาปาดมาก็ไม่ผ่านครับเวอร์จิลฟันไดบอกไม่ให้ครับ ยังอยู่ครับ ตรงนี้ เตะมุม จะเล่นยังไงครับเตะมุมโยนมาจะเป็นลูกลิดก็ไม่ได้แล้วโรนัลดินโญ่เก็บได้โอ้โหแล้วมีพื้นที่แบบนี้โรนัลดินโญ่ไปแล้วโรนัลดินโญ่ดึงกลับมาหลอกก่อนครับดินโญ่จะเปลี่ยนแกนมาทางขวาแต่ว่าเป็นเปเร่เก็บมาได้แล้ว Dembele เติมแล้ว Dembele เติมแล้วไหลมาที่ Dembele แบบนี้ Dembele ปาดมาโอ้ยดีตูลามนะครับ เพราะว่าการจ่ายอันแม่นยำของ Dembele ครับจ่ายก็ดีครับ จ่ายก็ดียิงก็คมวิ่งก็เร็วครับสองเท้าอีกโอ้โหนะคล่องก็คล่องอีกครับ ครบเครื่องพอสมควรครับตัวนี้ เล่นหน้าก็ได้นะแต่เสียดายร่างนี้ยืนกลางลุกไม่ได้ แต่ตรงนี้จะมาก็ติดเซฟแล้วครับแล้วได้ย้อนอีกแล้วย้อนอีกแล้วมาอีกแล้วถึง Dembele ยังเปเล่ตรงนี้เปเล่เปเล่ยังดึงอยู่ออกมาที่ลูกกฤษก็ไม่ดีเลยครับโดนย้อนแล้วเป็นซอนไหลมาที่เบล เบลคืนมาที่ซอนซอนดึงกลับมาแล้วจะปั่นหรือเปล่าแล้วคืนมาที่เบลจะขวาแล้วก็ติด hard tackle ครับ แล้วแบบนี้ได้ย้อนของ Dembele อีกแล้ว Dembele มาแล้ว speed ของ Dembele Dembele ไปแล้ว Dembele ดึงขอกขวามา Dembele จี้ไปจี้ไป Dembele จี้เร็วจัดเลย Dembele แล้วปาดมา Dembele โอ้โหดูครับ ตั้งใจปาดให้ฉลับนะครับแล้วก็มาซ้ำนะนี่คือความตั้งใจล้วนๆนะครับ มั่วครับ
So the ball rolling again, two nil the score.
เอาครับไปกันต่อดูความเร็ว Dembele ครับได้บอลอีกแล้วตรงนี้ยกมาที่ Dembele ดูความเร็วของเขา Dembele พักหนึ่งทีแล้ว Dembele Dembele โยกเข้าซ้าย Dembele ก็ติดบล็อกแล้วครับแล้วเก็บได้ซีดาน ซีดานอีลาดมาแล้วอิซีดานคึงมองหา Dembele อยู่ครับยังไม่เจอครับ ซีดาน ซีดานยัดกลางมาถึง Dembele ไหมไม่ถึงครับตรงนี้เราจะโดนย้อนบ้างแล้วเป็นบอลของคริสเตียโนโรนัลโดก็เสียบเลยฟันไดบอกไม่ให้ตั้งเลยครับ ไม่ให้โอกาสได้เล่นครับแล้วไหลมาที่ Dembele จะพลิกก็ไม่ดีแหละครับตรงนี้ครับโอ้โห Dembele ครับ ก็ไว้ให้ สุลต่านเล่นแล้วกัน Dembele นะ
Two substitutes to come on in one go.
แต่ต้องรอโอกาส รอถ้าถ้ามันลดมาเยอะกว่านี้ผมว่าสัก สักสี่ห้าพันป่ะสวยๆป่ะหรือว่าเท่าไหร่นะ ไม่ชัวร์
As they get the ball rolling again.
ประมาณนี้กำลังดีนะสี่ห้า พัน
Interesting to see how the second half pans out.
เอาละครับไปกันต่อครับเปเล่ ออกมาที่ Dembele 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 อีลาสมาแล้ว Dembele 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 คึง Dembele คึง Dembele คึง Dembele เลนมา Dembele ครับนี่ความผิวไหวของเขาครับ Dembele ดูเลยครับ นี่เลยครับความคล่องตัวจุดเด่นของเขาครับ
three nil now.
ไม่ธรรมดาครับตัวนี้ เฉิดฉายจะจัด
Here's Ronaldo.
ตัวนี้ย้อนมาก็ไม่ดีครับอาราบอลถึงที่เอเดนฮาคิมี่ครับ เอเดนฮาคิมี่คือใครวะ
Well, that's how to do it
เอเดนฮาซาแต่ว่าเป็นฮาคิมี่ครับ ตรงนี้เปเล่อีลาสมาแล้ว มีเพื่อนเติมครับแล้วก็ให้ตามช่องแหละครับแต่ว่า Dembele ก็
Their turn to have the ball.
ไม่ดีครับบอลแรกครับ
Eusebio.
เป็นที่ยูเซ
On the ball, Pavel Nedved.
ที่ เนเวดออกมาที่ฮาคิมี่
Hakimi.
กัดกลางมาที่คริสเตียโนโรนัลโดเล่นกับเนตเวดแต่ว่า
Ronaldo. Ronaldo.
ก็ไม่ดีนะครับเป็น Dembele ตัดได้ Dembele ไม่ใช่ครับเป็นเปเล่ครับ โอ้ตอนนี้เราหล่อนนะ Dembele โยกมาขวา Dembele ดึงเข้าซ้าย Dembele จะจ่าย Dembele เข้าขวาจะยิงแต่ก็ได้อยู่ความแข็งแกร่งแล้วคอมาขวาแบบนี้ Dembele Dembele เข้ามาซ้ายโอ้โหขวาซ้ายขวาเธอโยกอยู่ในฟอร์ซ้ายขวาซ้ายโอ้โหดูกับ Dembele ความคล่องตัวของเขาครับ
Just look at the way he
ไม่มีได้ยังไงครับสำหรับสุลต่านครับ
so easy.
สายฟรีก็เล่นจอร์จเบสพอครับ
From easy, he does just enough under pressure.
ถือว่าเอาเรื่องอยู่ตรงนี้ Dembele ครับ
It's a really nice goal.
กดไปสี่แอสซิสต์สองยิงสองมา ธรรมดาตรงนี้มาที่ โรนิโยไม่มีบทเลยครับตั้งแต่มี Dembele โรนิโยบทหายครับแล้วมาที่ เตโอนันเดส เตโอจะไปสุดเส้นดึงกลับมาแล้วย้อนมาที่กุลิตบอลถึงที่ ซีดานไหลยัดมาแล้วขวามีเป็นเมสซี่แล้วครับ จอร์จเบสครับเมสซี่ที่ไหนครับ จอร์จเบสจอร์จเบส
A good and fair challenge.
ตัวไม่ได้ตอนนี้ตัวเยอะไปหมดเลยครับแต่ว่าเนี่ยเป็นเนี่ยจอร์จเบสเนี่ยเป็นหนึ่งตัวที่แบบน่าเล่นมากนะคนดู ผมว่าราคามันถูกด้วยแล้วก็
Pele.
อาจจะคนปกเปิดได้เยอะอะ ตามนี้สำหรับ Dembele จัดไปครับ